สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาคุยนะครับแล้วก็ แนะนำนะครับในการ จัดการบริหารสวนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในสวนทุเรียนก็คือดินนะครับแล้วก็รากแล้วก็ต้นแล้วก็กิ่งแล้วก็ใบแล้วก็ผลผลิตนะครับมันต้องบริหารจากล่างขึ้นนะครับท่านผู้ชม สิ่งที่ เราจะต้องมาวิเคราะห์นะครับในกรณีที่เราเริ่มนะครับการใช้สารเคมีปุ๋ยเคมีนะครับแล้วก็สารกำจัด แมลงต่างๆเชื้อราต่างๆนะครับมันมีผลกระทบนะครับในส่วนของ การบริหารจัดการสวนนะครับ สวนทุเรียนนะครับเป็นพืชนะครับมันมีผลกระทบโดยตรงนะครับในการที่จะผลักดันตัวแร่ธาตุนะครับก็คือการใช้ประโยชน์ของแร่ธาตุนะครับ อาหารที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือดินนะครับก็คือแร่ธาตุที่อยู่ในดินนะครับ การที่เรานะครับ ใช้นะครับผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นสารเคมีหรือปุ๋ยเคมีนะครับสิ่งที่เราไม่เข้าใจเข้าไปนะครับมันจะมีผลกระทบ โดยทางตรงและทางอ้อมนะครับท่านผู้ชม และก็มีผลระยะยาวนะครับ การที่เราใช้นะครับสารเคมีหรือปุ๋ยเคมีนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับแต่ว่าเราใช้ไม่ถูกต้องนะครับใช้ไม่ถูก ความเหมาะสมนะครับเราไม่เข้าใจถึงว่าผลกระทบนะครับในการที่จะ เกิดการ อนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินเรื่องสุขภาพของต้นเรื่องรากนะครับเรื่องการ ผลักดันของตัวแร่ธาตุขึ้นนะครับมันจะมีผลกระทบต่อ ต้นทุนโดยตรงนะครับแล้วก็คุณภาพในการ ปลูกทุเรียนหรือลูกทุเรียนที่ออกมานะครับผลผลิตมันจะแย่ลงเรื่อยๆนะครับเป็นกราฟระยะยาวที่เป็นดิ่งหัวค่อยๆลงนะครับท่านผู้ชม หนึ่งปีสองปีนะครับกับการที่ไม่เข้าใจนะครับมันก็ไม่มีผลกระทบนะครับมันจะมีผลกระทบเมื่อ สี่ห้า ปี หกเจ็ด ปีสิบปีข้างหน้านะครับ การที่เราใช้สารเคมีนะครับหรือว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมสิ่งที่เราเอาเข้าไปนะครับเราต้องมีอินทรีย์วัตถุนะครับเราต้องมี สิ่งมีชีวิตนะครับมันเราต้องมีระบบนิเวศให้มันพอที่จะมีการสลายนะครับแล้วก็มีการ ย่อยนะครับให้มีการใช้ประโยชน์นะครับให้รักษาระบบนิเวศให้ได้นะครับ มันจะไม่มีผลกระทบนะครับท่านผู้ชม สารเคมีต่างๆนะครับสารกำจัดเชื้อรานะครับมีผลกระทบทำให้เชื้อราที่มีประโยชน์ลดน้อยลงนะครับมันจะมีผลกระทบโดยตรงในการที่จะทำให้เกิดการใช้ประโยชน์ของอาหารนะครับ อย่าไปเชื่อนะครับสำหรับนักวิชาการนะครับหรือว่า ร้านนะครับที่แนะนำให้ใช้อย่างเดียวโดยที่ไม่เข้าใจนะครับต้องเราเข้าใจก่อนว่า ลักษณะการผลักดันของตัวแร่ธาตุนะครับหรือการดึงเอาตัวแร่ธาตุขึ้นมาใช้นะครับ มันจำเป็นที่จะต้องมีสิ่งมีชีวิตนะครับจะต้องมีระบบนิเวศนะครับจำเป็นที่จะต้อง ทำยังไงให้มันเกิดการแตกโมเลกุลของแร่ธาตุนะครับก็คืออาหารของพืชให้มันเป็น โมเลกุลเดี่ยวนะครับแล้วก็อยู่ใน สูตรโครงสร้างที่เสถียรนะครับไม่จับประจุกับตัวใดตัวหนึ่งนะครับ การไม่จับประจุกับตัวใดตัวหนึ่งมันเป็นอิสระนะครับในการที่จะดึงนะครับหรือว่าก็อาจจะโดนนะครับ สิ่งต่างๆดูดดึงเข้าไปเพื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับงั้น เราต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้นะครับท่านผู้ชม อดีตนะครับเคยทำเคยปลูกเคยใช้นะครับปัจจุบันนะครับชาวสวนเริ่มมีฐานะมากขึ้นนะครับมีความมั่นคงทางการเงินนะครับการใช้ สารเคมีแล้วก็การใช้สิ่งที่ แปลกปลอมเข้าไปปริมาณที่เยอะนะครับมันจะมีผลกระทบในอนาคตโดยตรงนะครับ ตอนนี้มันยังดีอยู่นะครับท่านผู้ชมเราอย่ามองผิดประเด็นนะครับแต่มันจะค่อยๆปรับเปลี่ยนโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ การที่เราใช้นะครับผลิตภัณฑ์แล้วทำให้เกิด ทุเรียนโตไวนะครับเกิดใบสวยใบมันใบดำใบ ตามที่เราต้องการทุกอย่างนะครับแต่มันมีผลกระทบนะครับอีก สามสี่ ปีข้างหน้าทุเรียนมันจะป่วยนะครับเนื่องจากว่า สิ่งที่ผลักดันขึ้นไปนะครับมันเป็น ในส่วนของแอมโมเนียนะครับมันเป็นไนเตรตไนไตรท์นะครับเป็นไนโตรเจนนะครับตัว N นะครับมันเปลี่ยนสภาพได้ไวนะครับมันเปลี่ยนสถานะได้เร็วนะครับมันก็จะปรับขึ้นมาใช้นะครับทำให้มันหลอกเรานะครับการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนโดยใช้นะครับไนโตรเจนหรือกระบวนการเร่งอย่างรวดเร็วนะครับระบบรากมันไปไม่ไกลแล้วก็ ลักษณะของลำต้นนะครับโมเลกุลของ เยื่อใยเส้นใยหรือเนื้อไม้มันไม่แน่นนะครับการลงแคลเซียมต่างๆการลงไฟเบอร์ต่างๆการลงเนื้อไม้ มันไม่แข็งแรงนะครับมันไม่สมดุลนะครับท่านผู้ชมมันจะทำให้เกิดการพองตัวเหมือนคนอ้วนนะครับเหมือนคนที่ ข้างในมันกลวงนะครับท่านผู้ชมเหมือนเนื้อไม้มันกลวงนะครับเราจะทำยังไงให้มันมีการผลักดันตัวแร่ธาตุขึ้นได้อย่าง สมดุลนะครับก็คือ balance นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนนะครับในพืชในสัตว์นะครับสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก็คือเรื่อง balance nutrition นะครับ balance nutrient นะครับก็คือการผลักดันของตัวแร่ธาตุให้มันขึ้นด้วยความเหมาะสมนะครับมันผลักขึ้นไปแล้ว ใช้ในกระบวนการต่างๆไม่ว่าจะเป็นขึ้นไปช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์แสงนะครับแล้วก็สร้างพลังงานเก็บสะสมมาเป็นเซลลูโลสมาเป็นสิ่งต่างๆเป็นแป้งนะครับเป็นน้ำตาลนะครับ นี่นั่นเราก็ต้องมาย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับว่า สารเคมีหรือปุ๋ยเคมีที่เราใส่เข้าไปแล้วมันมีผลกระทบอย่างไรนะครับ มันมีผลกระทบโดยตรงนะครับท่านผู้ชม สารเคมีนะครับมันไปฆ่าเชื้อรานะครับที่มีประโยชน์นะครับ ปุ๋ยเคมีมันไปบล็อกตัวแร่ธาตุนะครับทำให้เกิดการผลักดันของตัวแร่ธาตุปลีกย่อยต่างๆ สี่ห้าสิบ ตัวขึ้นไม่ได้นะครับขึ้นน้อยๆนะครับมันหลอกขึ้นด้วยไนโตรเจนนะครับมันจะทำให้เรามองเห็นสวยงามนะครับแล้วก็ ทุกอย่างเป็นไปตามวิชาการทุกอย่างนะครับแต่อีกสามปีข้างหน้านะครับมันจะป่วยนะครับ ไฟทอปธอร่านะครับเป็นตัวที่มากระทืบซ้ำชาวสวนนะครับเมื่อเรามีการบริหารจัดการโดยที่ไม่เข้าใจนะครับไม่ ได้ระวังนะครับในเรื่องของพวกนี้นะครับเราจะทำให้เกิดการที่เราเข้าใจผิดนะครับว่าทุเรียนมันให้ผลผลิตดีนะครับใช้ปุ๋ยตัวนี้แล้วให้ผลผลิตดี นะครับทำแบบนี้แล้วมันให้ผลผลิตดีนะครับสุดท้ายนะครับมันจะป่วยเนื่องจากว่าการผลักดันของตัวแร่ธาตุ ข้างในมันเกิดสภาวะเกิดความเครียดนะครับ เมื่อมันเกิดความเครียดนะครับมันจะเกิดทำให้ท่อน้ำนะครับท่ออาหารมันสเตรสนะครับมันแตกนะครับเมื่อมันแตกมันเซลลูโลสหรือพลังงานนะครับหรืออาหารมันเป็นส่วนสำคัญในการของอาหารเชื้อรานะครับเชื้อราก็จะเข้าไปนะครับมอดก็จะเข้าไปนะครับ วิธีการแก้นะครับเราต้องเข้าใจในเรื่องพวกนี้ก่อนมันเป็นการวิธีการแก้ที่ ถาวรนะครับเป็นจุดเริ่มต้นในการแก้ก็คือการ มาศึกษานะครับในเรื่องของดินนะครับ สิ่งที่ทางช่อง Durian ทุเรียนได้ศึกษานะครับเราจะศึกษาตั้งแต่สวนที่มีเทคโนโลยีที่ใหม่นะครับแล้วก็สวนโบราณนะครับสวนที่คนอายุเก้าสิบปีเหมือนลุงยงคำเพชรนะครับได้บริหารนะครับ เราต้องเอาปรับมาผสมผสานแล้วก็ทำให้มัน smooth ทำให้มันลงตัวนะครับเราจะทำยังไงให้มันมีการ balance ให้ได้นะครับท่านผู้ชม ยานะครับเป็นตัวรักษานะครับมันเป็นตัวที่ปลายเหตุนะครับถ้าเราจะมาแก้ที่ต้นเหตุเราจะต้องทำยังไงนะครับบทวิเคราะห์นะครับในการที่จะทำงานในการเป็นที่ปรึกษานะครับสวนนะครับในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องไฟทอปธอร่าหรือทุกอย่างให้มันเป็นระบบนะครับแล้วก็เป็นเชิงระบบนะครับเป็นเชิงโครงสร้างนะครับเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริงๆนะครับไม่ว่าจะ เรื่องระดับน้ำใต้ดินนะครับการ ที่เรามาจัดการนะครับในเรื่องของระดับน้ำใต้ดินนะครับการไล่น้ำนะครับมันมีผลกระทบโดยตรงในการที่จะผลักดันตัวแร่ธาตุขึ้นนะครับ แร่ธาตุก็คืออาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมแคลเซียมซัลเฟอร์นะครับแคลเซียมโบรอนนะครับ zinc copper แมงกานีสนะครับมันจะมีการผลักดันขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ ด้วยความสมดุลนะครับเมื่อมันขึ้นสมดุลมันจะ จะทำให้ทุกอย่างในสวนมันจะค่อนข้างที่จะปรับตัวนะครับข้อหนึ่งเลยนะครับต้นทุนเริ่มจะถูกนะครับข้อสองนะครับ คุณภาพของทุเรียนจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ น้ำตาลก็มีการ ลงได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ แป้งนะครับก็มีคุณภาพนะครับจะได้ตรงกับพันธุกรรมของทุเรียน หมอนทองนะครับที่ที่มันอร่อยนะครับ ฝากติดตามนะครับกดติดตามมาเรื่อยๆนะครับเราจะทำเป็นคลิปที่ยาวมากนะครับคนก็ไม่เข้าใจนะครับเราจะค่อยๆให้ความรู้ไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือดินนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มารากมาต้นมากิ่งมาใบมาให้ผลผลิตนะครับ อย่ามองจากข้างบนลงไปว่าใบสวยลงมากิ่งให้ผลผลิตดีนะครับหรือต้นสวยอวบนะครับหรือรากแล้วมาที่ดินนะครับเราต้องเน้นความสำคัญที่ดินก่อนนะครับแล้วค่อยๆขึ้นไปนะครับ นี้เป็นทีมนะครับที่ปรึกษานะครับสวนในการที่จะแก้ปัญหาไฟทอปธอราโดยส่วนโครงสร้างนะครับโดยการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับใครมีปัญหาอะไรก็ติดต่อมานะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด หก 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 ห้า สามนะครับ ขอบพระคุณครับที่กดติดตามและกดไลค์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ